วิธีจับคอร์ด F ไม่ให้บอดภายใน 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ นิ้วชี้ที่ทาบเนี่ยเราให้มันดังแค่เส้น 1 เส้น 2 แล้วก็เส้น 6 ก็พอ เพราะเรามีการใช้นิ้วจับอยู่ที่เส้น 5 เส้น 4 และก็เส้น 3 ขั้นตอนที่ 2 ข้อศอกไม่มาชิดตัวจนเกินไป การที่เราเอาข้อศอกมาชิดตัวของเราเกินไปจะทำให้มือของเราบิด จะทำให้เกิดการบอดได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกางข้อศอกให้มากขึ้น แค่นี้ก็จะช่วยให้คอร์ด F ของเราไม่บอดอีกต่อไป ขั้นตอนที่ 3 ยกคอกีตาร์ให้สูงขึ้นเพื่อให้เราจับถนัดมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 4 ลองปรับนิ้วโป้งขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อปรับระยะการจับของเรา บางคนอาจจะต้องใช้นิ้วโป้งที่ต่ำลง หรือขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวาเพื่อให้เราจับกระชับมากขึ้น และขั้นตอนที่ 5 ให้เราขยับนิ้วเข้ามาใกล้เฟตทางขวาให้มากขึ้น จะช่วยทำให้เสียงบอดน้อยลง อันนี้ก็เป็น 5 ขั้นตอนของการจับคอร์ด F ของมือใหม่ ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ